ตัวฟานพุ่น
เบิ่งแม่
ตัวฟานหน่อย เป็นหน่อยแท้
หน่อยก็พอกิน
ตัวไหนตู้ที่ไหนตู้
ยา
อ๋อไล่หน่วยลงปิ้งกระดันจากไป
โอ้ยการเสียด
สองเหรียญ
จะพูดแล้ว
ยะเออ
สิบสามพูดพี่น้อง
หนึ่ง เบิ่งแม่ทายเอียน สอง
ตกพูดตกพูด
สาม
หมดแล้ว
สี่
มาวินนาเลย ไปตื้อละ เฮ้ยไปดูเลยนะ เอ็ดเลยปือโอ้เลย
หาวกะเดินอ่าน
ฮันมีด้วยดูเว้ย
โอ้ย ทีมงานเราได้ยิงของคุณแล้วพี่น้อง โอ้มืดเลยคิดว่าจะบ่ได้แล้ว ทีมงานเรายิงของคุณ บ่ฮู้ว่ายิงยังพี่น้อง ลงไปเบิ่งก่อน มันมืดเลย จุดคำมืดเลยพี่น้อย ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ มาทาง ให้น้ำน้อย ผ่านมาอยู่ไสล่ะ ไกลแท้ หาม เออ หามเย็นเดี๋ยวเราพูดก่อน ห้ามกับปิ้งอย่าดำมือ
Hay là u không bà
เสียดđi ra ta lắm cả ôm mà ta
เลยนี่
À tao nương mơ
ตะเสียตะเสียตะเสียแต่ลิ
ป้องไม่พี่น้องนายพรานยิงปืน
ยก
แต่มันเลย
ยกอ้วนเลยดิอ้วน
ครับกันนี่จากไว้กันดิ
จากควาย
จากไป
จากควาย ปันพึกปี ว่างเท
ฟานฟาน
ฟานฟานเด้อพี่น้อง ตีแม็กเลย
Wow.
Cái này là phường nó thì lúa
Nó là phường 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 quên như này.
Này tu vậy nó pin sang mình sang. Vậy ý mơ vậy đi. Ngô sai pin.
Ta biết được đấy. Ôi. Nó.
Ai tu gọi nhỉ.
นี่ปักลำอู
Sang đúng không?
มืดแล้วมืดแล้ว
Xe chưa?
Một ở quán đấy.
ไกได้
พี่น้อย
Không xe.
เอ็ดมาngấm máng ngấm cái gì đó mơ.
Ra mơ.
Mày dùng tay em y chặt lắm ư.
Đủ rồi chớm vậy.
Mơ mày. Quả thức ăn quả thì nó gì đấy hả?
Cái cái bên thằng chính được cái. Ô, kết quả tập fan.
Xem rồi.
ตามมึงนู่นเลย
Ôi, đầm xương. Trời ơi.
Ngoài khu rồi chớm vậy.
Ê.
Pergi.
ว้า
Sama pergi.
ยากว้ามันสิจางสิจางนะ
ไก่ตบฟานว่ะ
ฟันพี่น้องโอ้ฟันใหญ่มากเลย
โอ้ตบฟานแถว
มาจากจอพี่ด้วยเลื่อยนึงนี่ จอบก็ไม่เลื่อยดิ หัว
ตบฟานโอ้ตบฟานตบฟานพี่น้อง
เออไปชมใช้ว่าไงอย่าปุ๊กอ่ะ
ตบฟานตบฟาน
พี่น้องเบิ้งแม่คนปลาเนาะ
เบิ้ง ไป กูเลยต้นนัดแล้วนี่ เราทำทุเรศ
นะ มัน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 ตบฟานพุ่น
เบิ้งแม่
ตบฟานหน่อย เป็นหน่อยแท้
หน่อยก็พอกิน
ตัวไหนตู้ที่ไหนตู้
ยา โอ้ย
ฟันน้อยแต่ฟันน้อย
ยอด เอ้ว่าถึงยื
คิดว่ามันตกแกพี่
ครับกู
อ๋อไล่หน่วยลงปิ้งกระดานจากไป
คือเราหมดช่วงเลยนายช่วง
โอ้ยการเสียด
สองเหรียญสองเหรียญนอน
เราไปเออเราแรงมึง
น่ะลงไอ้อุ้งกับอุ้ง
เราถึงนุ่งเราตู้ดูเลย
เฮ้ย
แตกฟานจนมืดเลยพี่น้อง
ไอ้อุ้งกับอุ้งอี
มานาถ้ารถถ้าสีเสื่องเนี่ย
มันได้สร้างมาโลกไหนโลกไหนคือแบบไหนไอ้คอมไหนตกไข่ลงนี่นั่นลงไอ้กันบ้านไหนไหนตกไข่ลงนี่ ลงคอน
มันมันแล้วโอ้เสียดายแต่มูอยู่พูนโน แต่ท่านยิงนะ
นี่สีดา
ไอ้ยันลุง
ไปเอารักขิง
เลย
สิจังไป
ดีที่ยังมานแต่ฟันหน่อยพี่น้อง บ่เสียเที่ยวมันนะ
มุนี่เอาที่ใจลาย
ไอ้เสืองน่ะน้องตบกันลุงนี้
อันมันมองดูบุ้งบุ้งมืออันคือไม่ปัก มันตับถึงแม่ อัดมุกมุกดู ไอ้เจ้าไหน
ฟันน้อยฟันน้อยทีมงานเอานะ
เราเราต้องมาอยู่อ้วนเรา
โอ้เราหมดเสื่องเลยน่ะปูเราไม่เลย
เย้เย้เย้เออ
โอ้ยเป็นหมดปัว
มาจนเมื่อยเลยทีมงานเอานะ
ไปจบจ้าบ้าน
ฟันน้อยฟันน้อย
Đó là mơ là một yar rồi lắm rồi.
มัน ละละมัน
lâu chân ra mơ
นี่นะนี่นะแต่เรากี่ชูแล้วเอ็มมาหมดแล้ว
จับยนแล้วนะ
ได้แล้วบิดพลาบิดพลา
ลา
รับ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 
จอง
คุณน่าเอ็ดพลางเยรู้สิ
เออ ยาบ้าหวานตุยาม
ทางก็ยากเด็บน้อย ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทีมงานเขาลำบากแท้
ต้นทีมงานได้พี่น้อง
ทีมงานเราสู้ชีวิตแท้ๆพี่น้อง
เฮ้ยเราพี่เป็นเรื่องหุ่นละถึงไม่ วัน
ปลาส้มเด่นในได้จุหยาบในเนื้อ เอ้อุ่นก้อเออเนี่ย นักทาม
มามาเสียมาแล้วก็ดีเนาะ มันเลย เนี่ยก็ต่อ
นายเวลก็
Ông cứ đừng lại lọc gần với má ơi đẹp đúng không? Không có xuống rồi không có trả ít à.
เล่นเลยไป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 
ซื้อำแกน
มืดแล้วมืดแล้ว
ยอยอ ซื้อำ ลังมือ
ไม่งอย มืดแล้วมืดแล้วทีมงานเรานะ
พัดละเรื่องนี้ พัดละเรื่องนี้
จังแม่นลำบากแท้เบอร์
เออ ทุกทุกหมดเรื่องแม่ไปแหละ
จะหยาบไหมเยอะ เสื่องใน
แล้วเสียงนัดมัน
เอาซะจนเมื่อยเลยโอ้มื้อนี้
เป็นอย่างนี้อย่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งโก้ ควรแหละเลย
โอ้ตกผูดแบ่งกันอาจจะมืดแล้วเลย มื้อนี้นะ
ไปบำเพียนให้ อ้วกเป็นไซเลน
งอย วิก แบกคนเดียวเลย
ล้ำล้ำแผงมาละ
เอ้หมดเครื่องคุยหรอกเลย
รอเลย เสื่องอ่ะมันจะได้เปาะนะไอ้เสื่องอ่ะปูน
เครื่องนะก็ คงน่ะปุ่นถูกโป้ลงทีนี้แน่เนี่ยตัวหันเนี่ยยังก็เครื่องนะ กูจะรอถึงโล
มึกเวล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 แล้วสู้เลยล้อเลยดู เสียงนั้นนั่นเขาพอเราเสื่องไหมนั่นลุยพอพี่
นานนานตารถก็ขี่เครื่องนี้แน่นี่
เออ เออเป็นอ้วนละมืออยู่หนาไม่ได้โอ้ยไอ้ตบหาลูกหี
โอ้ยแมงโง่ในระดับเอียนเลยปู้เออนี่
Là thẹn mới lắm mười nó thôi.
อืม
Mua quen mà.
แขน
ป้าโทรงอเนาะเราไม่ขลอโทรมันย้อนเอาเตอ
หกโมงเจ็ดโมงแล้ว
ไอ้ชูระชูเซ่
อืม
ไอ้ตู้อย่าทำมือ
เทนับเผือ
ทางช่วงมันคือเทนไหนเร่มันคืออินเทนไหนเนี่ย
ตรงจุม
โอ้ทำโตต้มแหน่แน่นี่
ทำตรงได้เลยยัน
เซ็ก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 
เร็ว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 เลย
Nè. Con làm tiền.
นายโชว์กับแพทพิษนายนี่
โยมไปเพชรตัวตังไง
มานๆเลยเนี่ยพี่น้อง
ก็แอดเสื่องในบล็อก
พี่เร็บบิน
โอ้ย
บรรยากาศ
ปินเอลเรนะตุนนี่ก็เน็ตยอลิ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 จมูเอ๊ะมันมัน
ไปอยู่ปิง
เสียงไอ้หนังเครื่องขี่
เสียงจังลิงก็อยู่ปิงด้วยตัวนี่
น่าเสื่องในผลลีดู
ก้นนับล็อกปิง
โอ้ตอนนั้นแน่ในไม่ทุนนั่นไหนกันนั้นน้ำมือ
เศร้ามีแต่เต็ม
ล็อกคุยนั่นเหรอ
เรียนมันก็คุยเนี่ยสู้เอ๋ก็เราเบียร์ด้วยทางเป็นโอ้คนเสีย
โอ้มีแต่เต็มในผาด
โอ้ไหนมันแทน
เอ๊ะหมาไหนจะนี่หมาไหนยอลุมือหมาไหนกลาง
ไหนไหนมันแทนตกลง
โอ้เราได้อย่าลงอุ้มถึงโม
หมาไหนกลางเอ๊ะไม่ก็ตาม
มัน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 ที่มา
เยอะ
ยอดมันนี่
จากนี้นั่นนี่แน่แต่สู้แต่กัน
ไม่
ถ้าเสียดนะก็ต้องถึงหมาละเสียด
มา สนัดทินกึดทุงนาชงนันยานก้นนั่นทีเลย
อู้เลย
วีกี่มือ
ลันลัวจะแล้วก็น่าอุกเลย
ต้องไอ้หยอกเวอร์คือ là nó phớ ngay rồi
เออที่มีตัวพุทธตัวช่วย
Ôi tôi chuột ur tên này rồi.
จับวีกี่
Ur tên này.
ยา ยาแต่แกมันจูนจูนมันมือฝักมันมือร่างร่างนั่นเซ่เป็นโรคแกมา
Cái nào đó mấy con mà thế này nói chụp mồm tui nè nè yeah yeah lúc này đấy sau là bé lắm nạp phở là nó phở chu rồi chu đó lòng ôi nạp lẽ nó mai chu này mà nào thắt xiệt.
คือตีเวกเล่นครึ่งไปแล้วติดเลขมันก่อน
แม่งในเราไปเอียลนี่น้องอยู่กับมือ
อ้วอาไปอ้วเนี่ยปัดนอกอะไรเนี่ยใส่น้องหยดซ้ำแล้วอ้วอ้ว
ยอจะหลอกว่าก็เลยยอ
ชกแบะเดี๋ยวไอ้ยางกันเลยโยนอ้วอ้วไอ้เลย
เบอร์ได้จากพูดแล้ว
ยะเออ
สิบสามพูดพี่น้อง
หนึ่งเบิ่งแม่ไทยเอียน สอง
ตกพูดตกพูด
สาม
หมดแล้ว
สี่
โอ้เมื่อฮอดบ้านพุ่นอาจจะ
ห้า
สิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นละ
ก็อ้างนี่
เจ็ด
เที่ยง
แค่มือหี
อีแม่ง
เขาเห็นหอยกับน้องยุ้ง
แป้นหลังนั้นเรืออูนเอิ่มอันนั้นมันเรือ
พาพาแม่ง
ผาละแถบแม่งเนอะตู้
สามมือแค่ยาเอ๊ะไม่ใช่เลย
หลอดเพื่อนเลย
แพ้đâu ngờ thóc lục cô một mùa tuần lát bữa lắm mười cái lịch mình đi ngược
Mơ.
เดี๋ยวเรือนี่
อือเจมบากต้องมือ
ว่าเป็นละน้อยพบเป็นนะก็พบเป็น
นั่นนี่อาตินะนั่นปุ๊บ
เรียกว่าก็อาเซนนี่แล้ว
เรือหมู
นี่คือน้องแตงน้องครบนั่นแหละ
ครบ
เดือน
ครบ
แมงนั่นแน่
เออหมดตัวนี้เออหมดทีเออเล่มนี้แล้วเออมากะ
ทีมพูดอะไรเราcái mũi
เซตูไหนแน่
ซีตัวผลายแล้วเปิ้
เปิ้
แม่งเล่มน้ำ
บัดแค่
จับยากหีน้ำมัน
แม่งเป็นเล่มน้ำที
เดี๋ยวมืออ้างพาหลักพา
น้ำปลาน้ำในเรารีนี่อุ้ยจับ
นี่มันน่ะพาละคือไม่ม้วน
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยแมงเงี้ยเปลี่ยมือ
เมือนี่นี่
สับปืนตัวไหนเหรอ
กูลำในลัน
ครับเจ
เออพันอะไรชมดีจ้า
เดี๋ยวปันอังเครือกนะ
นี่ยาคียาคีนี่เออนี่ชงกับเมื่อเทกับนี่เมื่อนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่
ไปใจกัดว่าน้องแม่งไงเนี่ย
นี่ไรใจแฟร์ลูกกูหมด
ก็นั่นคืนก็เราอมฟารีเอีย
เก้าสิบ
ตักเอวหน่อย
สองเอ้ยลองมวยนางเครือกนี่
อังเครือกน้องหมู
อำสิบสองเหรอสิบสามเออปั๊บ one two three
พูดหน่อยแท้เลยเนาะกันได้หมูปลาเนี่ยโอ้
ไปเลยพี่น้อง
กันเนาะหมูปลาบ่ได้เสียดายเสียดาย
โอ้ยผาละเทวเอตัวน่ารักเลย
พามันเหลือ
เราพอแบ่งกันไล่
สูงเฮียนโอ้ผู้เฮียนผู้เฮียน
ส่งไว้อาคูส่งอ่ะส่งไว้อาคูลำเบืองเก็บฟอส่งเลยส่งไว้จะนำรีอะไร
ยังได้ลำก็หมดคูไม่ลำอะไร
บอกรูละ
มันน่ะจอนเตะมันลูกนั่นร้องนะจ๊ะ
จอนนี่มันหนุต้องต้นหนุละ
แล้วขนาดเรารักเพื่อ
อันไหนจะพร้ององเรียงอง
อืม
เปลี่ยนละ Có
หมัก
có
มันกดเนี่ย แล้วก็จะเรียงออง
น้ำหรือเอฟเนี่ยนะ
อันตู้ โอลมามาเร
จับเป็นนับเลย
ยานิดหนัก
นัดอาหารนัด
นับเยอะมันยัง
ที่เหรอ
เราอมรับละมุมมองนำละ
ไปต้มทุ่งอ่ะแกนี่มุมแล้วนะ
อะไรอมละมุม
ปลอมมุมนะแมงซี่นี่ครีมันน้องมุม
กันตั้งเหรอ
สาม
ไอ้ตู้นี่นำหมดแล้วเนี่ยตู้เฮ้ยงอยนี่นำปากงอยจับ
เปลี่ยน
ง
อยากกันปากทีหน้ามือขี้หนัก
กะกะกะ
กูตัว ทูน ปั๊บ
เรียนเรียนหลับเรียน
อ่ะแล้วกูกำเวลครับ
โอ้ละเพื่อจะในเจ้าเพื่อจะในเชือง
ครบแล้วกันเนี่ยก็ไปส่งแล้วนะโอ้
ยูทาหลี
พัดอันนี้ไหนล้างด้วย
เขาก็เหลี่ยมเลย
สาม
เลย
เออ
นมซื้อ
อ้าวขามที
ผ่านแมงอี เหี้ยผี
กูมือนี่
โค้งนะตื่นเลยเลย
จับไปกงตื้อจับไปครับ
นี่ตื่นลงมูตื่นเล่งลาม
เป็นทรงงูทอทรงจากน้องตัก
นี่พี่
กูรักกูกับมึงเกาบัวกูบาสิ
ครบอีเจนรถมันไหนรถแม่หนึ่งโมง
เรียนนับอาซาเดี๋ยวนับปลาเหมือจีรี่ไว้ถูได้เหม็นเนี่ย
หนังซี่ มาอยู่เสียมอึดละ
ชุเสียมอึดเลยอย่างนี้
ฮัมมีดู
มีเดียมปืนนี้
ตู้เสีย
คนสองพันเม็ดพูดแก้ม
ปลายืดพี่ก็ผ่านไปอยู่นี่
นั่นลวกลุย
นี่อ่ะน้องเนี่ยกันหมดแป้นอย่างมือบนนี่
ยันแซ่
อ่ะมือ ไอ้มีปัดมือนี่ในนี่
ลำลำดัน
ล่ะ
มันตัวแป๊ดนี่นี่เราก็อันนับปืนนี่
กันมือลำสันหลวมดิ
แพ้ตัวอันนับปืนเต้นแล้วลงมืออยากละ
เอ้ยไอ้นี่ลง
เป็นเลยแม่งแน่แน่เน่พุดแน่แน่
แน่แน่ตัวไอ้ตัวแป๊ด
อยากถือว่าท่องคือมาวินนาที ไอ้ตื้อเหรอ
Ơi bị chú lôi ít lôi bự bố đấy.
ทำมีด้วยดูเว้ย
โอ้ย
สาม
Ngồi rap ngồi.
มันน้องแฟนลงมวยนะครบอ่ะ
น้องหมู นี่อะไรเดี๋ยว
น้องหมูจะอยากกูว่าขีดในองค์นี้ลูกแค่จัดขีดไม่นะ
ทำมาคุณมัมเมอร์
สิบสามพูดพุ่นนะพูดหน่อยน้อย
อ่าง
น้องหมูเชียร์เนี่ย
พี่ก็จะจะอู้
ใส่บีได้มั้ย
น้อย
เย็นนะมาหนู
เกือบไทยละเซอมันก็มืดเลยจบก็ไทยเนาะแต่ละคือไปไหนเนาะ
เดี๋ยวนี้ภาพแหละ
พี่อยู่
สี่สามยันจุ่มไปเอายอด
อะไรหมด
เอ้ย
หน้าตาแค่นี้น่าโน่เราก็ทุ่มหมดเลย
รอหูฉันรวม
ฉันรวมเอ้ยเป็นบ่บ่ได้เฮ็ดมันตกโอ้เขี้ยมุงเยี่ยมเด้
น้อย
ใส่ถุงใส่ถุง
โคตรรุ่นใหญ่เทมา
โอ้ยล่ะอย่าลอง
เอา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 ฮับพูดฮับพูดฮับพูด
เย็น
มันอาศัยมาหมูอุ้ยลุยไทยคงอ้ว
เย็น
แม่งก็
โอ้ยเฮ้ยมือมือเลยนะเว้ยมีเดี๋ยวเว้ยนี่ไข่บื้อนี่พี่กัน
นี่นี่เป็นนี่ไข่เตียนข้องทุ่มว่ามันลงนี่เนี่ย
นี่ว่ามันต้องทีละเนื้อ
เปิดทุ่งคุย
อีใส่เด้อ
มือช่วยแม่งเอ้ยแม่งไอ้จอน
คนไหนไหน
เราลืมเลยไปนั่น
ครบละ
รือวัดรือวัดเอานี่สักไอ้กาคือไหนเปิดอ่านถูกแล้วมั้ง
มือดี
ก็ติดไทยนะเจ
กูกังก็จังบิดเลือดอับเพือง
มือเดียวมือดู
เดี๋ยวม้วนเลยมาจ้ะ
หมดของเธอบ่ลบไทย
มาเออ
เดี๋ยวก็ครบไม่เกิน
ว่าเราครบครบทูนไหมทูน
ดีอ่ะมันเลย
ขอขั้นตายของเดี๋ยว
เต็มโอ่งอย่าตูนรู้กันเลย
ไม่ไม่อู
มันคิดมันเท่เลย
เนี่ยติดเดี๋ยวเท่เลยกูอูไม่กูแย่เลยนั่นไง
ตอนมือ
แก๊ปเผลอทิ้งเลย
ทำได้เจ็ดไหนเนาะ
นี่น้องนักขโมย
แต่จูก็ได้รู้เลยดู
ตา
โอ้โห
ครบเลย
เยอะแยะเลย
นี่มาไทยมาคาระมันไหนมัวมันโผจับอันนี้น่ะ
คอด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 นี่
ไทยทานไทยตอนน้ำมันมาเราะพวกทีน่าก็เปลี่ยน
มาแต่งวยน้ำ
มันอยู่ในปิดงอเพียง
เนี่ยแม่งมีเลยหมุดว่าใส่มวยเหรอไทยบ้านเนี่ย
อันนั้นน้ำคุณมาติ้ม
แม่งมวกแม่ง
เอาเนี่ยติ้ม
คือละคือละ
หมดไปแต่งวยน้ำแต่ยำน้ำ
มัวรอไทยไหวใส่เนี่ย
อ๋อจบคลิปสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ใช่เออไทยเลยใช่
ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
บงบงไปขู่ตื้อ
อย่าเลยกล้ำเซ็ตเลย
อ่
เมื่อก่อน
เนี่ย
า เสื่องเหรอ
เจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
ช่วยที